โอ้ย มีหมี หมีขาวเห็นบ่พี่น้อง แอบไปเที่ยว เมียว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 มา เมียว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 มาเล่นกันเร็ว เมียวเมียวเมียวโหคู เมียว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  เมียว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  เมียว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  ไปไหนอะ ใส่ฟังไทยบ่หูเรื่องมั้งนี่ เอิ้นเมียวเมียวมามาอยู่ แมว แมว เมียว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 ไปหากินนกแน่ๆเลย แมว โอ้ยเอิ้นบ่ขาน ถือกหนังสติ๊กซะเนาะ <laughs> หลุดเสือกออกมากระโดดมาแต่เฮือนผุนพี่น้องความไปฟังผุนไปหาผู้สาว